พี่ออมลืมเปิดไมค์ค่ะ
พี่ออมเปิดไมค์
เปิดไมค์ค่ะ
ทดสอบว่าเด็กๆฟังพี่หรือเปล่าซึ่งเด็กๆฟังพี่เก่งมาก
อ่า
ขอต้อนรับเข้าสู่เบรกที่2นะคะก็ช่วงที่2นี้เราต้องมีเกมแต่ก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยก็คือวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดโหวตงาน BNK48 and CGM48 Request Hour 2022 นะคะเป็นวันแรกเลยซึ่งงานนี้นะคะเราจะจัดขึ้นในวันที่30ตุลาคมนี้ที่ Union Hall นะคะชั้น6 Union Mall นั่นเองซึ่งเราจะเปิดขายบัตรตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ มีอะไรอีกฟ้าใส
ก็เปิดให้โหวตตั้งแต่วันนี้ใช่ไหมคะ ถึงวันที่ 7 ตุลาเลยค่ะ
ค่ะ
โดยการใช้โทเค็นในแอปพลิเคชัน IM48 นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
มาเลยนะ
การโหวตในครั้งนี้เนี่ย BNK Token ของทุกคนจะถูก burn จากระบบหลังโหลดเสร็จค่ะ
ว้าว วันนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกสักเล็กน้อยดีกว่าว่าเราอยากให้เพลงไหนของ CGM48 ได้ขึ้น stage บ้างแบบเด็กๆมีเพลงในดวงใจไหมเผื่อแฟนคลับแบบอยากจะถามว่าเราอยากโหวตเพลงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ไหม
มีหลายเพลง
เริ่มจากใครก่อนดีเบาๆน้องมิวอ่ะ
อ้าวก็
มีช็อตมีช็อต
เสียงเมื่อกี้แบบ
โอ้
ก็ ของหนูอยากให้เพลงมะลิขึ้นเพราะว่าหนูรู้สึกแบบ มันเป็นรามอะไรอย่างเงี้ยเป็น original song ด้วยของ CGM ใช่ก็เลยอยากให้เพลงนี้ขึ้นมากๆเลยค่ะ
ต่อไปฟ้าใสล่ะ
สำหรับหนูแล้วก็อยากให้เป็นเพลงโอโตนะค่ะ เพราะว่าแบบก็เป็นเพลงที่เราได้ร่วมร้องด้วยอะเนาะก็เลยอยากให้เพลงนี้ได้ขึ้นอะไรอย่างนี้
เยี่ยมยอดน้องพันธุ์ล่ะคะ
ของหนูคือมีหลายเพลงมากคือแบบเลือกไม่ได้เลย หนูสามารถพูดได้หลายเพลงใช่ไหมคะ
พูดได้เลยลูก
ได้โอเค
ร้อยกว่าเพลง
หรือพี่แฟนพูดทุกเพลง
ก็คือเพลงแรกก็คือโอเนไกวาเลนตินหรือวาเลนไทน์โชคดีค่ะ เพราะว่าเพลงนั้นเนี่ยหนูก็ได้ไปแบบเป็น front member ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขึ้นเพลงนี้แบบ16คนอีกครั้งหนึ่งใช่ แล้วก็เพลงต่อไปก็คือเพลงมาลีค่ะ เพราะเป็น Original Song CGM ก็อยากจะให้ขึ้นในงานนี้ด้วย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือ มาเอชิกะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงล่าสุดของ CGM48 แล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าแฟนคลับจะได้แบบเชียร์ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบว่าเขาเรียกว่าไง ที่ให้แฟนคลับเชียร์อะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าสนุกถ้าแบบได้ขึ้นในเพลงนี้จะสนุกมากๆเลย นั่นแหละค่ะก็เลยว่า
เยี่ยมยอด
รอเลยค่ะ
ต่อไปน้องเคล่าล่ะคะ
ของหนูก็เพลงโอโตไนโนมิจิเหมือนกันค่ะ ใช่ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงวาโลตะปีโป้ค่ะ
มาแล้ว
เพราะว่าเป็นเพลงแรกที่ติดเซมแล้วก็ อยากใส่ชุดเซมอีกรอบแบบไม่ได้เต้นแล้วก็ใส่ชุดนานมากใช่
เอ้ยอยากเห็นเหมือนกันนะ
<laughs>
โอ้
น้องแองเจิลค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วอยากบอกแฟนคลับทุกคนว่าถ้าได้ขึ้นทุกเพลงของ CGM เลยก็ดี แบบว่าอยากให้เพลงพวกเราติดไปเยอะๆ
อื ม
ดีจริง
แบบขอขายเลยแบบว่า
25 ที่เอาไปแล้ว24ที่
จริงค่ะ
เออใช่เอาทุกเพลงแต่ถ้าเกิดแบบชอบจริงๆรู้สึกว่าไม่ได้เต้นนานมากๆแล้วก็น่าจะเป็น Chain of Love กับเชียงใหม่ 106
โอ้จริงจริงจริง ไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่
รู้สึกว่าแบบ เอาจริงแอบลืมท่าไปแล้วนะ16คนอ่ะจำได้แต่6คนเพราะไปรถโชว์บ่อยมากแต่ว่าแบบเต้น16คนมันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนานมากแล้วก็เลยคิดว่างานนี้แหละที่พวกเราจะได้แบบมาเต้นกัน16คนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องแบบโหวตให้พวกเราเยอะๆนะ CGM จะได้ขึ้นกันทุกคนเลยแล้วก็อีก
จริงค่ะ
จริงจร
เพลงนึงที่แบิบเห็นแฟนคลับแบบพูดกันเยอะมากก็คืออนาตกะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพลงนี้ติดก็คือพวกเราได้ขึ้นกันทั้งหมดทุกคนเลยก็เลยแบบว่า
ง โอ้ โอ้
อุ๊ยเป็นอีกเพลงนึงที่แบบดีมากๆถ้าแบบได้เลือกใช่ไหมเพื่อนๆทุกคนก็จะได้ขึ้นแบบเวทียิ่งใหญ่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
เยี่ยม
แค่นี้
้
ยอด สำหรับพี่ก็พี่รักทุกเพลงของพวกเราเลยก็ไม่ว่าจะเพลงไหนได้ขึ้นก็รู้สึกยินดีแล้วก็จะเตรียมตัวสำหรับการขึ้นทุกเพลงได้ อะไรอย่างเงี้ย
จริงที่เรามันต้องแบบตื่นเต้นอ่ะแบบ
ใช
อุ๊ยเชียงใหม่ 106ค่ะแล้วก็เดินหนีอ่ะ
่
เออ
พี่ก็อยากให้แบบเพลงหลักของพวกเราอ่ะขึ้นไปแบบ top 3 อะไรอย่างเงี้ยมันแบบทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ยไป
โอ้
จริง
ลุ้นหน้างานว่าแบบเรา1 1 2 3อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อุ๊ย
ใช่ไหม นั่นแหละก็ฝากทุกคนโหวตเพลงของพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ เย้
ใช่โหวตเยอะๆนะ
ฝากด้วยค่ะ
เย
งั้น้เราไปเข้าเกมกันดีกว่านะคะก็เกมวันนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับเพลงนั่นแหละเพราะว่าจะถึงงานสำคัญของพวกเราแล้วแล้วก็จะมาโชว์ศักยภาพของการจำชื่อเพลงของเด็กๆกันหน่อยดีกว่า
โห
วะ
ว่าจะจำชื่อเพลงได้หรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่เรามาจะเป็นชื่อเพลงภาษาไทยนะคะซึ่งบางทีเพลงของเราจะมีภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเราอาจจะติดภาษาญี่ปุ่นแต่ว่ารู้หรือเปล่าว่าแปลภาษาไทยชื่ออะไรอะไรเงี้ย
อุ๊ย
ซึ่ง
ตื่นเต้น
พี่จะเป็น MC ในเกมนี้นะคะซึ่งน้องๆทั้ง5คนเนี่ยจะต้องแข่งกันย้ำว่าแข่งกันก็คือใครเร็วก่อนคนนั้นก็ได้คะแนนนะคะโดยที่พี่จะดูยังไงดีให้ครบทุกจอคือของพี่ก็ดูยากนิดนึง
เราจะกดยกมือในแอปไหม Raise hand
อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคือพี่จะพยายามดูว่าถ้าใครเร็วพี่ก็จะให้คนนั้นตอบก่อนนะคะ
โอเคได้เลย
โอเคเรามาเริ่มกันเลยเรามี10ป้าย10เพลงนับคะแนนกันไปจบท้ายเกมเราจะมีผู้แพ้ผู้ชนะนะคะอาจจะมีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆสนุกสนานนะคะเรามาเริ่มจากเราจะต้องเลือกแผ่นป้ายสีนะคะมีอยู่ด้วยกัน10สีเดี๋ยวให้แรนดอมเลือกละกันอะเคียร่าลองเลือกสักสีหนึ่ง ขึ้นป้ายนะคะคืออะไรคะ หนูต้องเลือกไหมคะ
อ๋อแบบขึ้นไปเอาขึ้นจออะไรอย่างงี้เปล่า
อ่าหนูเอาตรงกลางเลยค่ะสีส้มอ่อน
เอาสีอะไร สีส้มอ่อนอ่ะพอปุ๊บปั๊บใครได้ยกมือเลยนะ
ต้มอ่อน เฮ้ยยัง
อย่าง
วิ
ฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
ใครมีใครได้ยังมีใครได้ยัง
อะ
ส่งเสียงมาใครจะตอบ
เดี๋ยว
พูดชื่อเพลงออกมา
ยากอ่ะ
อะ อะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
คือสกคำใบ้มันน้อยมากเลยอ่ะ
ของ BNK ด้วย
เป็นเพลงของ BNK48 โอเคแล้วอาจจะเจอเพลงยากเลยหรือเปล่า
โห
มีใครได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
คือเราสามารถขึ้นตัวอักษรต่อไปได้เรื่อยๆไหมหรือว่าหยุดอยู่แค่นี้
นะได้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
มีใครอยากลองตอบไหม
ได้
เพลงอะไรอ่ะ
หนูค่ะหนูค่ะ
แกไล่ยกแล้วค่ะ
ทำไมเร็วจังอ่ะ
เคียร่าเคียร่า เคียร่าตอบ
เธอคือเมโลดี้
อ่า
เฮ้ย
เออว่ะจริงด้วย
โอ้
แกฉันแบบอธิษฐานอะไรสักอย่าง
เออเหมือนกันพี่หนูก็แบบอธิษฐานอะไรอะไรโพโพหรือเปล่า
คือหนู อ่ะเป็นพุทโธอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อธิษฐานอะไร
ทุกคนคิดถึงโพ
จริงตอนแรกหนูก็นึกถึงโพ
พุทโธ
เคียร่าเก่งมากเคียร่าได้1
เย
เก่งมากเคียร่า
้เคียร่าเลือกเองตอบได้เอง
คะแนน
เก่ง
เออนี่
ต่อไปให้น้องมิวเลือกสีดีกว่าเอาสีไหนดี
ก็ ของหนูเอาเป็นสีเขียวเข้มละกันค่ะ
เขียวเข้มนะคะแต่ใครเร็วใครได้นะคะ1 2ไปค่ะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เพลงอะไรวะ
อินดี้แคมอินดี้แคมง่ายมาก อินดี้แคมน้องพันยกมือแล้วตอบเลย
อ๋อ
พร่ำเพอค่ะ
อ๋อ
เออ แกรู้ป่ะพี่คิดอะไรพลิ้วไหวแน่เลยพลิ้วไหว
แต่
ไม่ได้อ่านเขาเรื่องอ่ะไม่ได้อ่านอินดี้แคม
ซิวอะแต่เป็นสระเอนะ
เออ เย้
เก่งมาก
เอ๊
น้องพันได้1คะแนนต่อไปน้องพันเลือกสีต่อเลย
เก่งอ่ะ
หนูขอเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ
ชมพูอ่อน
เฮ้ย
อุ้ย
ฮะ
นี่เหรอ
อุ้ยแค่นี้เลยเหรอ
วงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงรอค่ะ
รา
เปลี่ยน
อ๋ออ๋อเปลี่ยน
อ๋ออ๋อได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงมาแล้ว
หนูรู้
อะไรอ่ะ
เอ็งเจิ้นเอ็งเจิ้น
รถไฟสายลุง
อ๋อ
อุ้ย
ถูกต้องหรือไม่เฉลย
ลืมเลย
ถูกต้อ
เย
งเอ็งเจิ้นได้1แต้มพี่ๆทีมงานนับคะแนนให้ด้วยนะคะ
คิดไม่ออกสักเพลงเลยอ่ะ
เด็กๆจำคะแนนของตัวเองด้วยนะคะต่อไปเอ็งเจิ้นเลือกแผ่นป้ายต่อ
ได้อยู่
เอาเป็นสีชมพูเข้มค่ะ
ชมพูเข้มค่ะ อุ้ย CGM48 ค่ะเพลงอะไร
ทันค่ะ
ผ่านตอบ
เก่งจัง
สุดเส้นทางค่ะ
เอ้ย
อุ้ยจริงด้วย
ใช่หรือไม
ทำไมคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
่
จริงชัดมาก้เลยอ่ะ
เย
ไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ใครแพ้พี่จะให้ไปคัดลายมือชื่อเพลง CGM48
ไปแล้ว
หล่อเล่นน้องพันมีสิทธิ์เลือกอีกแผ่นป้าย
อืมหนูเอา สีฟ้าเข้มค่ะ
ฟ้าเข้ม BNK48 ค่ะ
โห
อุ้ยอุ้ยอันนี้ได้อยู่นะ
โอ้ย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 อะไรอ่ะ
ใบให้ว่าเป็นเพลงในตำนานเพลงดัง
โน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 
อ๋ออ๋อเคียร่า
หนูรู้เลย
เคียร่า เคียร่าก่อน
คุกกี้เสียงทาย
โอ๊ย
เก่ง
แกพี่
กำลังจะบอกเลยว่าแบบ
มาก
คิดแบบอะไรเงยเงยแน่เลย
เงยเงย
หัวคือกำลังคิดเลยว่าใช่คุกกี้เสียงไทายหรือเปล่าแล้วกำลังเอาอักษรไปเติมในช่องนะ
เอาสไปเธอ
เก่งมาก
อาเคียร่าเลือกอีกหนึ่งแผ่นป้าย
เอาสีเทาอ่อนค่ะ
เอาอ่อน หนึ่งสองสามไป
หืม
CGM48 ค่ะ
ได้แล้วหนูได้
เสียงแองเจิลมาก่อนมา
พร้อมกันปะ
แกขึ้นก่อน
แองเจิล
เชียงใหม่ 106
เริ่มขึ้นก่อน
เย้
เย้
รู้ไหมเฉลย
ใช่แน่นอนมาขนาดนี้
ถูกต้อง
ไหนบอกเป็นภาษาไทยไง
วงเรา
อันนี้ เอออะไรบอกภาษาไทย
อ่ะเหลือฟ้าอ่อนเทาเข้มเขียวอ่อนแองเจิลเลือกอะไร
เอาเทาเข้มค่ะ
เทาเข้ม ไปต่อไป
รู้แล้ว
อุ้ย แองเจิลมา
เส้นทางของผู้ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
โอ้
ฟ้าใสยังไงเพลงนี้ยังไง
หนูกำลังจะงูใหญ่อะไร
ใช่ไหมหนูก็ว่างูใหญ่อะไรสักอย่าง
หนูยกแล้วนะแต่ยังไม่อันนี้เลย
เขาหน้ามาพร้อมเสียงเลยลง ให้ฟ้าใสเลือกเหลือสองแผ่นสองสี
เออเขาใส่เลือก
เออหนูเอาน้องฟ้าอ่อนเบบี้บลูแล้วกันค่ะ
อ่ะอ๋อ
โอเค
เบบี้บรู
BNK48 ค่ะเพลงอะไรคะ ฟ้าใสมา
เฮ้ย
เพลงอยากจะได้พบเธอค่ะ
เอ้ยหนูกำลังจะกดยก
โอ้
สุด
หนูกำลัง
เก่งอ่ะพี่
มาก
จะกดสาม
นึกไม่ถึงอ่ะอันนี้พี่
เก่ง
จุดยก
นึกไม่ออก
ได้คะแนนแล้ว
มาก และเหลือป้ายสุดท้าย
สีอะไร
ใช่ไหม หรือสีอะไรนะสีหรือสีอะไรอะส้มเหรอ
แต่สีส้มเข้มหรือเปล่าใช่ไหม
สีเขียวอ่อน
พี่ตัดไปยัง
พี่ทีมงานคะเออเหลือสีอะไร
พี่บอกพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะอันนี้แหละอุ้ยอุ้ยใครอะใครอะเสียงใครอะ
เสียงเคลียร์เปล่า
ใช่ไหม
ใครเคียร่าหรือเปล่า
เกียใช่ไหม
หนูรู้เอ็งเจิ้นรู้
อันก็รู้
เอาใครจะตอบ ไม่แบบเมื่อกี้เสียงใครที่ฮ่าฮ่าฮ่า
เพลงแรก
เกียร่า
เออเคลียร์ตอบ
แล้วเคียร่าจะตอบไหมพี่ให้เสียงมาก่อนเนี่ยจะตอบไหม
เฮ้ยแต่หนูไม่มั่นใจอ่ะ
ถ้าแกล่าไม่ตอบพี่จะตอบนะ
เอาตอบมาเถอะ
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
ต้องตอบ เอายกให้ด้วย
Beginner
แล้ว
อ่า
นี่
ใช่ไหม
กำลังคิดว่าเพลงอะไรบานาน่าวะ
เนี่ย
โอเคเยี่ยมยอด
บานาน่า
เย้
ขึ้นแผ่นป้าย
เย้
แล้วเหรอ
เรียบร้อยสรุปคะแนนไหมหรือไม่ เดี๋ยวรอพี่ทีมงานสรุปคะแนนก่อนละกัน
ยาก กว่า
นะคะ
ได้เลย
มิวได้กี่คะแนนสิ
ไข่ต้มค่ะ
ใช่หรอ มิวตอบถูกนี่คุกกี้เสียงไทย
คือแบบ
มิวไม่ทัน
มีเพลงที่แบบกำลังจะตอบแบบกำลังจะ กดจุดสามจุดตอบแต่เอ๊ะไม่ทัน <laughs> มันไม่ทัน
ไม่เป็นไรงั้นเรามา พูดเรามาพูดถึงอย่างอื่นกันก่อนดีกว่าอ๋อโอเคพี่เขาจะรวมคะแนนให้เราแล้วนะคะตอนนี้นะคะขอประกาศคะแนนก่อนนะคะอันดับแรกนะคะเคียร่า2คะแนน
อุ้ย เย้
อาศัย1คะแนน
เอ๊ะ
เย
น้องพัน3คะแน
้
โว้
น
เย้
และน้องแองเจิล4คะแนน
ว้า
เย
ว
้
กินไข่ต้มวันนี้
ครับ
ไม่เป็นไร นะคะ โอเคเพราะน้องมิวจริงๆน้องมิวรู้แต่ว่ากดไม่ทันนะคะ
กดไม่ทัน
โอ
ก้ดไม่ทัน
ใครเร็วใครได้
ใช่
จริงใครลืมไปได้สุด
อ่ะ สรุปคะแนนเรียบร้อย ก็คือเกมนี้ก็เกี่ยวกับชื่อเพลงนั่นแหละก็เลยอยากจะให้เชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมโหวตกันเนาะโดยเฉพาะเพลงของพวกเรา CGM48 นะคะก็อยากให้ติดอันดับกันหลายๆเพลงเลยแล้วก็ให้เพลงขึ้นไปสูงๆเลยนะคะพวกเราก็อยากไปโชว์ศักยภาพแสดงให้กับทุกคนดูในเพลงของพวกเรานะคะก็ยังไงก็ฝากเพลงของเรา
สาธุ
CGM48 ด้วยค่ะ
เย้แล้วก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆพวกเรานะคะที่ติดโควิดนะคะขอให้เพื่อนๆหายไวๆนะทุกคน
กินแมซูนครับ
สู้ๆ Get well soon
ใช่
บ๊ายบายครับ
แป๊บเดียวก็หายนะคะ
ใช่แล้ว
เรามาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันดีกว่าก็คือขายของใดๆ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะก็ล่าสุดของพวกเรานะคะ ก็เป็นเพลง ของซิงเกิลที่ 4 นะคะ มาเอชิกะมุคานิค่ะ สุดเส้นทาง แล้วก็ยังมีเพลงร้องด้วยนะคะ ก็คือนิจิโนเรชาแล้วก็โทโมดาจิค่ะ ก็สามารถรับชมวิดีโอนะคะ ได้ที่ YouTube CGM48 ค่ะ
เย
ทั้ง3เพลง
เย้
้
เลยนะคะ
ก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ มี Facebook เอาใหม่นะคะ Facebook CGM48 นะคะทุกคน แล้วก็ Instagram CGM48 แล้วก็มีของ Member นะคะ Twitter CGM48 ของ Official อย่างเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ YouTube CGM48 Application I am ด้วยค่ะ
เย้
แล้วก็ทุกคนนะคะสามารถฟังเพลงของพวกเราผ่านทางสตรีมมิ่งต่างๆได้นะคะ ได้ที่ JOOX Spotify Apple Music YouTube Music แล้วก็ Tidal ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีช่องทางติดตามที่แบบเพิ่งเกิดขึ้นใหม่เลยไม่นานมานี้ก็คือ TikTok นั่นเองค่ะยังไงก็ชอบใครรักใครก็สามารถพิมพ์ชื่อพวกเราแล้วก็จุด TikTok แล้วก็ชื่อ Member ได้เลยแบบเอ้ยแบบ TikTok จุดชื่อ CGM48 Official ได้เลย โอเคไปแบบ follow กันได้แต่ละคนก็มีแบบคอนเทนต์แตกต่างกันไป
ได้แล้ว
นะคะ
และก็อยากจะขอฝากงานโรดโชว์ที่จะถึงนี้หน่อยค่ะ ก็คืองานโรดโชว์ที่อยุธยานั่นเองค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
เย้
วันที่ 17-18 กันยายนนี้นั่นเอง ใครว่างก็มาดูพวกเราได้นะคะ
เย
ค่ะ
้
ก็ตอนนี้กำลังซ้อมกันอย่างหนักหน่วงนะคะ
ได้
แล้ว
โอเคค่ะ ก็สำหรับ Pop Up Live on Tour ในครั้งถัดไปนะคะ ก็คือวันอังคารที่ 22 กันยายนนี้นะคะ จะพบกับพวกเราได้ที่ไหนนะคะ ก็เรายังไม่บอก แต่ว่าอย่าลืมติดตามผ่านทางเพจ Facebook ของ CGM48 นะคะ แล้วก็มาพบกับพวกเราพร้อมกับความสนุกได้ใน Pop Up Live ของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น on Tour ก็น่าจะเป็น on tour แล้วนะคะ ในครั้งหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ member ทุกคนด้วยสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขกับไลฟ์ของพวกเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น from home นะคะ แต่ก็เดี๋ยวเราก็จะมีงานได้เจอกับทุกคนแน่นอนนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้พวกเราก็จะรักษาสุขภาพกันอย่างดีเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับทุกๆคนใหม่ใน Pop Up ครั้งหน้านะคะยังไงก็สำหรับวันนี้
อุ้ยเรามีลงโทษหรือเปล่า
ฮะเรามีอะไรนะ
เรามีลงโทษไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ ว
แล้วอ๋อโอเค
<laughs>
หรือว่าลืมอะไร
พี่บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ
โอเคได้เลย
เพราะว่าทุกคนเก่งมากนะคะวันนี้
ใช่ทุกคนพยายาม
เยี่ยม
ค่ะ
เออ
โอเค งั้นวันนี้เราจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ